ครับผมสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวตระกูล R8 นะครับผม สวัสดีครับพบกับผมบริษัท CNPTractor ครับผมครับผมเราคือเบอร์หนึ่งแห่งรถขุดแบคโฮเล็กนะครับแบคโฮเล็กครบจบที่เรานะครับผมครับเดี๋ยววันนี้เราดูรถในสต็อกของทางบริษัท CNPTractor เราก่อนนะครับยังเหลืออีกหลากหลายมากมายเลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจก็สามารถมาดูรถได้ที่บริษัท CNPTractor เรานะครับ search หาใน Google อะไรก็ขึ้นแล้วนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิว ตระกูล R8 นะครับผมสำหรับตอนนี้ก็ยังมีอยู่ 3 คันนะครับผมตระกูลของ R8 นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่คันที่ 1 กันเลยนะครับ คันที่ 1 จะเป็น Komatsu PC 25 R-8 นะครับหรือรุ่น 8 นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้จะเป็น track เหล็กใหม่นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็บุ้งกีสวยๆเลยนะครับ เครื่องจะเป็นเครื่องของ Komatsu 3สูบนะครับผม สภาพแห้งๆเลย ปั๊มก็จะเป็น ปั๊มนิ้วแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ครับผมสำหรับคันนี้พิเศษก็คือ อาร์มกระแทกนะครับผม หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะมันจะเป็น สามารถเราใส่เข็มเข้าไปแล้วกระแทกได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องถอดบุ้งกีอยู่นะครับ ครับผมสำหรับคันนี้ control จะเป็น control น้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับผม control สั้นนั่นเองนะครับ สำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 265,000 บาทนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คันที่ 2 เลยนะครับ ครับผมสำหรับคันที่2เราจะเป็น Komatsu PC 20 R8 นะครับผมสำหรับคันนี้จะเป็น track ยางนะครับ มีใบมีดดันนะครับ บุ้งกีสวยๆเลยนะครับผม ครับผมสำหรับเครื่องจะเป็นเครื่องของ Komatsu 3สูบเช่นเดียวกันนะครับผมปั๊มจะเป็นปั๊มนิ้วเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 265,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ครับผมต่อมาฝั่งด้านขวานะครับ จะเป็น Komatsu PC 20R รุ่น 8 เช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับคันนี้เป็น track ยางครับมีใบมีดดันนะครับผมบุ้งกีสวยๆเลยนะครับ เครื่องจะเป็นเครื่องของ Komatsu 3สูบเช่นเดียวกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาโชว์การทำงานให้ทุกคนเห็นนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้เครื่องจะเป็นเครื่อง Komatsu 3สูบนะครับปั๊มก็จะเป็นปั๊มนิ้วเลยนะครับผม ราคาจะอยู่ที่ 265,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ครับผมสำหรับ3คันนี้ราคาเท่ากันหมดเลยนะครับผมขายราคาตาม งบตามทุนของผมนะไม่ได้ขายราคาตลาดนะครับ ราคาตลาดอาจจะแพงกว่าผมเยอะนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมคุ้มมากๆเลยนะครับผมก็คือได้หัวเจาะในตัวไปด้วย ถ้าไปซื้อแยกก็อยู่ประมาณหัวเจาะทางร้านผมขายอยู่ก็ประมาณ 35,000และแยก ติดตั้งเพิ่มอีก 15,000ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าทางร้านผมนะ อันนี้น้ำหนักอยู่ที่ 2.5 ตันนะครับผม ต่อมาคันนี้ก็PC 20 R-8 จะน้ำหนักอยู่ที่ 2 ตันนะครับผมคันนี้ก็ 2 ตันเช่นเดียวกันครับ เป็นรุ่นเดียวกันนะครับผม